บ้านต้นกำเนิดตระกูลชมพู่อารยาแท้จริงไม่ใช่คนไทย แต่ง 7 ปี บุตร 3 คน เส้นทางรักชมพู่กับสามีน็อตวิศรุตนักธุรกิจหมื่นล้าน เป็นครอบครัวที่หลายคนอิจฉาสำหรับครอบครัวของนางเอกสาว ชมพู่อารยา กับสามีหนุ่มน็อตวิศรุตรังสีสิมิพัฒน์นักธุรกิจหมื่นล้าน หนุ่มหล่อโปรไฟล์ดี เจ้าของโรงงานไฟฟ้าผู้ผลิตหลอดไฟฟ้า บนพื้นที่ใหญ่อลังการกว่า 130 ไร่ ที่ปัจจุบันทั้งคู่มีบุตรชายแฝดและบุตรสาวคนเล็กด้วยกัน 3 คน หลายคนอยากเป็นชมพู่กันทั้งประเทศ เพราะทั้งสวย มีฐานะ มีหน้ามีตาในสังคม แถมสามีหล่อรวย บุตรบุตรก็น่ารัก ถือเป็นครอบครัวที่อบอุ่น สมบูรณ์แบบที่สุด ทั้งสองคนรู้จักกันจากการแนะนำของหวานเจี๊ยบ ผู้จัดการส่วนตัวของชมพู่ โดยหวานเจี๊ยบเอารูปชมพู่ให้น็อตดู ทำให้น็อตสนใจ หาประวัติผลงานของชมพู่ใน Google และ YouTube ในขณะเดียวกันหวานเจี๊ยบก็ได้พูดแนะนำน็อตให้ชมพู่ฟัง ก่อนที่น็อตโทรหาชมพู่หลังจากได้เบอร์มาจากหวานเจี๊ยบ แต่พอรู้ว่าเป็นน็อตชมพู่ก็วางสาย เพราะคิดว่ายังไม่ทันรู้จักตัวจริงกันเลย จะคุยยังไง จนกระทั่งชมพู่น็อตได้มีโอกาสเจอกันในงานเลี้ยงวันเกิดของเพื่อน จึงได้เริ่มต้นคุยกัน และเริ่มพัฒนาความสัมพันธ์ แต่ใครจะรู้ทั้งชีวิตของชมพู่นั้น เคยมีแฟนทั้งหมด 2 คน โดยคนแรกคือได้คบหาดูใจกับหนึ่งธนวัฒน์วานิชชานนท์ซึ่งเป็นนักแข่งรถทั้งคู่เจอกันมาตั้งแต่ชมพู่เข้าประกวดมิสมอเตอร์โชว์ใหม่ๆ ความรักของเธอในตอนนั้นยืนยาวมาถึง 7 ปี แต่รักก็ต้องสะดุดลงเนื่องจากข่าวลือมือที่ 3 เข้ามาแทรกกลาง รักครั้งนั้นได้จบลงไป ส่วนอีกประเด็นคือพ่อชมพู่เป็นคนอังกฤษ ส่วนแม่เป็นคนลาว ชมพู่บอกว่าครอบครัวทางฝั่งแม่เป็นลาวอพยพในสงครามกลางเมืองลาว จริงๆแล้วชมพู่คือลูกครึ่งลาวอังกฤษ เพียงแต่ชมพู่ถือสัญชาติไทยเลยเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษ ยายเป็นคนนครพนม กว่าจะมาถึงคุณชม ก็เป็นคนไทยแล้ว เพียงแค่มีบรรพบุรุษส่วนหนึ่งเป็นคนสัญชาติลาว และล่าสุดไม่นานมานี้ ชมพู่อารยา บ้านใหม่สร้างติดกับคุณแม่ เกือบเสร็จสมบูรณ์แล้ว บอกเลยว่าอลังการทุกมุมจริงๆ หลังจากที่ได้เห็นวิวด้านนอกของบ้านหลังใหม่ ใหญ่อลังการของคุณแม่ซุปตาชมพู่อารยา ที่สร้างติดกับบ้านของคุณแม่ หรือคุณยายหนิงของสายฟ้าพายุน้องเกลหลานๆสุดที่รัก ต้องบอกว่าแม่ชมทุ่มตังสร้างเพื่อบุตรบุตรจะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นและว่ายน้ำ รวมถึงตัวเธอเองได้มีพื้นที่ในการผลิตคอนเทนต์และเก็บเสื้อผ้าแบรนด์เนมแบบจุกๆอีกด้วย